ตอนที่ 286 เรื่องน่าตกใจ การทำลายฐานการบ่มเพาะนั้นสามารถทำการบ่มเพาะใหม่ได้หากเส้นชีพจรและตันเถียนถูกทำลายเขาจะกลายเป็นแค่ขยะมีข่าวลือว่าปรมาจารย์ปรุงยาและปรมาจารย์กำหนดอาหารระดับสูงสามารถทำปรุงยาและทำอาหารที่ซ่อมแซมเส้นชีพจรและตันเถียนได้แต่เยี่ยนชิวเป็นใครกัน เขาก็แค่คนที่อยู่ขอบเขตหลิงส่วนขั้นกลางเป็นผู้อาวุโสเขตเหนือของพันธมิตรร้อยสำนักด้วยความสามารถที่เขามีเขาจะไปสั่งคนระดับสูงแบบนั้นได้ยังไง หัวใจของเยี่ยนชิวเต้นรัวหัวหน้าข้ายอมแล้วข้าจะทำด้วยตัวเอง การตัดสินใจของหลินจื้อเป่ยไม่มีใครทำให้เขาเปลี่ยนใจได้เยี่ยนชิวเข้าใจว่าฐานการบ่มเพาะของตนต้องถูกทำลายลงในวันนี้และไม่มีใครช่วยเขาได้แทนที่จะให้หลินจื้อเป่ยเป็นคนละงอมือมันจะดีกว่าหากเขาทำด้วยตัวเองอย่างน้อยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะบ่มเพาะขึ้นมาถึงขอบเขตหลิงซวนใหม่หากให้หลินจื้อเป่ยลงมือเขาอาจจะกลายเป็นขยะที่ไร้ค่า ทุกคนต่างก็มองไปที่เยี่ยนชิวแม้แต่พวกที่สนิทกับเยี่ยนชิวก็ยังมองเยี่ยนชิวด้วยความสงสาร เมื่อเห็นสีหน้าเศร้าของเยี่ยนชิวทุกคนต่างก็รู้สึกเหมือนว่าเยี่ยนชิวเป็นกระต่ายน้อยที่ใกล้จะตายและมองหัวหน้าที่ตัวเองเชื่อใจใหม่ความภักดีและความเชื่อใจที่พวกเขามีมาตลอดหลายปีไม่มีค่าอะไรเลยหรือ พวกเขาเริ่มหวั่นไหวและคิดในหัวว่าการอยู่ในพันธมิตรร้อยสำนักเขตเหนือต่อนนั้นคือเรื่องผิดหรือถูก หลินจื้อเป่ยมองไปยังผู้คนรอบๆด้วยสีหน้าที่ซับซ้อนเขาคาดเดาความคิดพวกนี้ออกแต่ก็ไม่ได้อธิบายอะไรออกมา ปัง อยู่ๆเยี่ยนชิวก็มีเสียงระเบิดดังก้องออกมาจากร่างของเยี่ยนชิวตอนนั้นปราณในขอบเขตหลิงซวนได้กระจายออกไปโดยรอบราวกับแก้วที่แตกออก ตอนนั้นฐานการบ่มเพาะทั้งหมดของเยี่ยนชิวอยู่ๆก็หายไป ฮิฮิเยี่ยนชิวเงยหน้ามองหลินจื้อเป่ยด้วยใบหน้าที่ซีดหัวหน้าเขตตามที่ท่านต้องการข้าได้ทำลายฐานการบ่มเพาะของข้าแล้ว ความพยายามหลายร้อยปี เขาพยายามมานาน แค่ชั่วพริบตาทุกอย่างกลับหายไป ใครกันที่จะรับความเศร้าแบบนี้ไหว ผมสีดำสลับขาวของเยี่ยนชิวเปลี่ยนเป็นสีขาวหมดรอยย่นบนใบหน้าแผ่ไปทั่วด้วยความเร็วที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าบ่งบอกถึงอายุของเขา ตอนนั้นเขาได้กลายเป็นชายแก่เหมือนคนทั่วไปความต่างเพียงอย่างเดียวคือชายแก่ผู้นี้ดูสูงส่งฐานการบ่มเพาะของเขาเคยอยู่ระดับหลิงซวนและร่างกายก็พัฒนาขึ้นมาเพราะปราณที่อยู่ในตัว แม้ว่าฐานการบ่มเพาะจะถูกทำลายลงแต่เขาก็ยังรอดตายได้และมีอายุขัยยืนยาวกว่าคนทั่วไปอย่างน้อยเขาก็ไม่ตายในเวลาอันสั้น แน่นอนหากเขาไม่ทำการบ่มเพาะต่ออายุขัยของเขาก็จะสั้นลงไปอีก ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ข้าเคยเจออุปสรรคมากมายข้าได้ใช้เวลาส่วนมากในชีวิตไปกับการบ่มเพาะจนมาถึงขอบเขตหลิงซวนขั้นกลางได้ ข้าได้กลายเป็นผู้อาวุโสเขตเหนือแต่ข้าไม่คิดว่าตอนที่ข้าโด่งดังนี้ข้ากลับต้องตกต่ำ55เยี่ยนชิวเหมือนจะบ้าคลั่งการถูกทำลายฐานการบ่มเพาะนี้ส่งผลต่อเขาอย่างมากแม้แต่ความคิดเขาก็ยังได้รับผลกระทบไปด้วยหัวหน้าเขตนี้คือครั้งสุดท้ายที่ข้าจะเรียกท่านว่าหัวหน้าเขตข้าเยี่ยนชิวและพันธมิตรร้อยสำนักจะไม่เกี่ยวข้องกันอีกต่อไป หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจหลินจื้อเป่ยและหันหลังกลับก่อนจะเดินออกไป ตอนนี้ไม่ได้มีผู้อาวุโสเยี่ยนชิวที่อยู่ขอบเขตหลิงซวนในโลกนี้แล้วมันมีแค่ชายแก่ธรรมดาที่ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดอยู่ได้ถึงตอนไหน ผู้อาวุโสที่อยู่โดยรอบรวมไปถึงรองหัวหน้าเขตพากันมองไปที่เยี่ยนชิวและคิดจะพูดบางอย่างออกมาแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปทุกคนต่างก็รู้สึกแย่จากคำพูดของเยี่ยนชิวพวกเขารู้สึกได้ถึงความคิดที่เปลี่ยนไปของเยี่ยนชิวพวกเขารู้สึกได้ว่าเยี่ยนชิวนั้นสิ้นหวังเพียงใด นี่เกิดขึ้นเพราะหลินจื้อเป่ย ทุกคนต่างก็มองไปที่หลินจื้อเป่ยก่อนจะส่ายหน้าและถอนหายใจออกมาหัวหน้าเขตนี่คือผลลัพธ์ที่ท่านต้องการหรือ หลินจื้อเป่ยไม่ได้สนใจสายตาของทุกคนเขามองไปที่เยี่ยนชิวจนกระทั่งเยี่ยนชิวเดินออกจากปราสาทไป จากนั้นเขาก็หันกลับมามองที่โหเทียนหมางพี่โหตอนนี้ท่านพอใจหรือยัง ดีโหเทียนหมางตอบกลับโดยไม่ได้แสดงท่าทีดีใจหรือเสียใจออกมา ข้าขอถามเจ้าเกี่ยวกับผู้อาวุโสอูทีหลินจื้อเป่ยแสดงท่าทีจริงใจออกมาผู้อาวุโสอูมายังเขตเหนือตอนไหนกันข้าไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ได้ยังไง โหเทียนหมังยิ้มออกมาและมองไปที่หลินจื้อเป่ยหัวหน้าหลินเจ้าหมายความว่ายังไง หลินจื้อเป่ยตอบกลับอย่างใจเย็นเมื่อผู้อาวุโสอูมายังเขตเหนือข้าในฐานะหัวหน้าเขตก็ต้องไปเยี่ยมและต้อนรับเขารวมถึงมอบของขวัญให้ด้วย เจ้าคิดว่าข้าจะเชื่องั้นหรือมุมปากของโหเทียนหมังยกขึ้น ข้าไม่สนใจว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เอาสั้นๆคือข้าต้องไปหาผู้อาวุโสอู่หลินจื้อเป่ยไม่ได้สนใจท่าทีของโหเทียนหมางสีหน้าเขายังคงใจเย็นอยู่ โหเทียนหมางมองไปที่หลินจื้อเป่ยก่อนจะยิ้มออกมา ได้ข้าจะบอกเจ้าผู้อาวุโสอูอยู่ในอาณาจักรโจว เมื่อได้ยินแบบนั้นหลินจื้อเป่ยก็แปลกใจก่อนที่จะถามขึ้นอาณาจักรโจวะผู้อาวุโสอูไปทำอะไรที่อาณาจักรโจวะ แววตาเขาสะท้อนความสงสัยเท่าที่ข้ารู้มาอาณาจักรโจนั้นคือหนึ่งในพื้นที่ที่ห่างไกลของเขตเหนือหลิงชี่ที่นั้นน้อยนิดรวมไปถึงทรัพยากรต่างๆด้วยหากต้องการเก็บวัตถุดิบอะไรผู้อาวุโสอูมาหาเราโดยตรงก็ได้ ทำไมต้องไปยังที่ที่ห่างไกลเช่นนั้นด้วย เพราะการเป็นหัวหน้าพันธมิตรร้อยสำนักเขตเหนือจึงได้ดูแลหลายประเทศในพื้นที่นี้อำนาจที่พวกเขามีก็น่าทึ่งการหาวัตถุดิบนั้นไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพันธมิตรร้อยสำนัก